ผีมีผีมันต้องมา ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี ผีมีผีมันต้องมา ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมา ถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
ขออีกทีหัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
3 4
5
6 7
8
น่ะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
แม่งไอ้ผีไล่ ขออีกเทียวหัวแถวนับ
2
3
4 5
หก
7
แปด
เอาแปดเอ้ยไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา
อ้าวทีม
กูอยู่ทางนี้ มา
มึงเห็นไหมเนี่ยโอ้ยผีผ่าน
เร็วเร็ว
มึงเห็นไหมเนี่ย
เอาอย่างนี้เพื่อความแน่ใจว่าเราอยู่กันกี่คนหัวแถวนับ
ครับอาจารย์
1
2
3 4
ห้า
หก
7
เจ็ดคนอาจารย์
7 คนขออีกเที่ยวนึง
เจ็ด
1
2
3 4
ห้า
หก
7
7 คนถ้านอกเหนือกว่านี้แสดงว่าไม่ใช่พวกเรา
เจ็ดคน ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะไล่มนต์
เดี๋ยวเฮ้ย อย่าทับผ้านะ
กระจายกระจายกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผีมีผีมันต้องมา ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี ผีมีผีมันต้องมา ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมา ถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
ยังไงไหนบอก
ใครเขามาร้องท่อนนี้วะ
ไม่รู้
ฮะ
อาจารย์ ใส่
ใครเขามาท่องท่อนนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
เอาดีๆขอเทียง
โอ้ผมไม่ได้ร้อง
ผีมีผีมันต้องมา ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี ผีมีผีมันต้องมา ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมา ถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
เอาดีๆดิ
ผีผ่านมึงร้องเปล่า
ผีเดี๋ยวนี้มันไว้ใจใครไม่ได้ มันอาจจะแฝงมากับพวกเราก็ได้ เอาอย่างนี้ หัวแถวนับ
หนึ่ง
2
3 4
ห้า
หก
เจ็ด
8 เฮ้ย
เอ้า
ไง
หายกระทืบแม่งเลยอีผีไล่ อีผีชั่วออกไป ออกไป ผีไล่ ไอ้
กูเอง กู มึงนับแปดทำไมอ่ะใครนับเจ็ดแล้ว
จะมีใครนะมีแค่เจ็ดคน
ก็มีแค่เจ็ดคนไม่ใช่เหรอ
ทะลึ่งจริงๆเลยมึงเนี่ย
เออ
ใครนับอ่ะ
แม่งเอ้ยเอาใหม่กูยังไม่ทืบใครเลย
เอาดีๆดิ
อะไร
ไอ้ห่าเอ้ย
มึงไหวไหมเนี่ย
เออ
ดูด้วยดูด้วยดูด้วยจับสายสิญจน์ไหม
ไหนๆบอกใส่ชุดผีผีไม่หลอกไงอาจารย์
ผีไม่หลอกผีไม่หลอก
นับใหม่นับใหม่อาจารย์กี่คนแน่
เอาหัวแถวนับ
1
2
3 4
ห้า
หก
7
น่ะ
น่ะ
มันก็ 7อ่ะ
ก็เจ็ด
อาจารย์ขอย้ายที่หน่อยได้ไหม
ย้ายไปไหน
ขออยู่หัวแถว
เอามาจะย้ายก็ย้ายเร็วอยู่
ให้มันนะ
ให้มึงอยู่หัวแฉวไปเลย
ฟันหน้าไม่มีพูดหัวแต๋ว
เพื่อความแน่ใจเฮ้ย ขออีกทีหัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สี่
ห้า
6 7
น่ะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
แม่ตีผีได้ ผีชั่ว ไอ้ ออกไป ออกไปผีชั่วอีผีได้
โยม อาตมาขอบิณฑบาต
ทำไมครับหลวงพ่อ
บิณฑบาตเช้านี้
เป็นไงครับ
อิ่มตีนจุกเลย
ไผ่
เฮ้ย
เย้ได้แล้ว
พวกเรา
พวกเรา
เอ้า
เฮ้ยยังไงเนี่ยจาน
เฮ้ยแล้วมันเกิดมาไงอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เอาดีๆดินะพี่ดี
เนี่ย
ดูด้วยพ่อใครพ่อใครเออ
โอ้แล้วมึงก็ไปย่ำวิกผมเขาหมดแล้ว
จะรอดไหมเนี่ยไอ้กวง
มาเอาเร็วเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
ฮะ
เออ
ยังไงเนี่ย
เพื่อความแน่ใจ ขออีกเที่ยวหัวแถวนับ
หนึ่ง
2
สาม
สี่
ห้า หก
7
แปด
แปด
ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา
อ้าวที
เลวนะ เลวเหลือเกินจิบหายอาบน้ำที่อะไรเป็นชั่วโมง ป่านนี้ยังไม่มา กูรอ4 ทุ่มแล้วจะเลิกอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
หัดรับสายกูด้วย
ชิพาย มึงเครียดเรื่องผัวมึงปะเนี่ย เขาเครียดเรื่องต่อยหัวหน้านุ่น
ก็มาหออยู่นี่ไง
แยกหน่อยเรื่องงานก็เรื่องงาน
เดินไปอาบพัทยาเลยมึงไม่มาทันทีอ่ะ
ใจเย็นสิพี่ปง
เออมึงก็ใจร้อนไปได้ฮะเอามาเร็ว
อาจารย์
เฮ้ยเอ็งไม่ต้องกลัวตราบใดที่อาจารย์อยู่ตรงนี้ใครจะทำอะไรพวกเอ็งไม่ได้เอามาหัวแถวนับ
โอ้โห ไม่เชื่ออาจารย์ดิ
หนึ่ง
2
สาม
สี่ สี่ ห้า
หก
เจ็ด
แปดนั่นไง
โอ้ย นี่อาจารย์แล้ว
พ่อเองพ่อ
เอาเลย
พ่อ พ่อลูก พ่อ
นี่ เอาสมั่งเอาแม่งให้ไส้แตก
เก่งมากพี่ทัศน์
เอากูเหรอแต่แดก
เฮ้ย
ไอ้หนูวิ่ง
ไปไม่เห็นคน
แล้วไปแล้ว
แต่แดกไปไม่เห็นคน
เฮ้ยหนีก่อนแล้ว